เล่นไฟ <laughs> ทำรั้วทำค้างให้ ให้เอ่อผักฮวน อากายยังลกยกมันขึ้นสิลูกยกคันไม้กวาดขึ้นดิ
ทำไม
ยกขึ้นดูดิ ไม่ป่ะโอ้โอ้เอาเอากายมา
อะ
โอเคเอากายกายกายตรงไฟน่ะ เผาต่อเผาต่อเออ
อะไรอ่ะ
น้อยหน่งจะหมดต้นเรามากินทุกวันทุกเช้า กายยกเอ่อ สายยางออกให้ดอกไม้แล้วเอาดอกไม้ขึ้นบนน่ะสงสารเขา สวยๆ เออ โอเค ยกขึ้นค้างไว้บนนั้น โอ้ตำลึงนั่นสวยๆ พรุ่งนี้เราซื้อเส้นใหญ่สักกิโลนะ
เส้นใหญ่เหรอ
เอามาผัดซีอิ๊วราดหน้าอะไรนะ
เนี่ย
เออ โอเค thank you โอ้สวย ผัดใส่ทำใส่ยอดตำลึงก็ได้
อืม
ซื้อคะน้ามาสักหน่อย กายต้องไปทางนี้นะ สันคืออะ
ทำไม
ร้านลุงนวยอะ
ลุงพูดเหรอลุงหน่วย
ลุงนวยสันคือนั่น
ตรงไหนอ่ะ
ไปเรื่อยๆมันจะมีร้านใหญ่อยู่ร้านหนึ่งอะ เอาให้มันติดไฟลูก เอากายมาเอานี่ไปเอาเอาอิฐนี่ไป เอาอิฐไปวาง เออเอาวางทางเนี้ยข้างหน้าเนี่ย เออแล้วก็เอาไอ้ไม้น่ะ วางบนอิฐ เออแล้วก็เอาไอ้ อะไรต่อไม่เล่ไม้สุนเอาไม้เอาไม้สุม ร้านลุงนวยกะก่อนไม่กาไม่เคยไปเหรอ
อืมไม่
สันคือมันจะอยู่ซ้ายมือนะ สันคือนี่มันจะมีร้านข้าวสาร เดี๋ยวขออภรไปส่งสักครั้งก็ได้ จะได้รู้ว่าร้านข้าวอยู่ไหน ร้านผักอยู่ไหน มันนั้น เอาตั้งแบบนี้ไม่ได้ลูก มันสูงเกินไป ต้องเอานอนลงใช่ไหม ต้องลากออก ลากออกไปแล้วเอานอนลงหน่อย เอาเอาพิง อันนี้มันสูงไป เดี๋ยวมาขึ้นต้นมะม่วงไง <laughs> โอ้มะม่วงเยอะแยะ เอาลงบ้างแล้ว <laughs> กินไปบ้างแล้ว กระรอก กระรอกกระแต <laughs> เก่ง สงสัยต้องเอาออกไปไกลๆเลยอ่ะ เอาทางนี้อีกหน่อยลูก โอเคได้แล้วมั้ง เอามันนอนลง หนึ่งสองอึ๊บ เออ เออ ไกลไปหน่อย ต้องเอาคืนมาหน่อย เดี๋ยวให้ปุริช่วยก็ได้ <laughs>
เออ